มาและเด้อเหนือเมฆนีออน2ตัวบนตรงๆเลขปลดหนี้ฝากมาเบิงฝากมาจดเอาเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพ้อกับแอดมินในวันศุกร์ที่22 กรกฎาคมแล้วจ้ะมื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยตัวเลขเด็ดตัวเลขดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางเหนือเมฆนีออนเนาะจ้ะชุดนี้ก็จะเป็นแนวทาง2ตัวบนตรงๆซึ่งก็มาแล้วเนาะพี่น้องแอดมินก็เลยเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่พี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของเหนือเมฆนีออนกันก่อนเลยแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมา16 กรกฎาคมเหนือเมฆนีออนเพิ่นก็ได้ให้เขา2ตัวบนตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือ05นะพี่น้องเลขออก405ก็ให้เขา2ตัวบน05เฮาก็มาเบิ่งต่องวดต่อไปกันเลยจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1สิงหาคมซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวบนตรงๆเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ได้ให้ตัวเลข02 07 21 32 62 72 61 65และ75เด้อพี่น้องชุด2ตัวบนที่เน้นให้ก็คือ02 07 61และ75เด้อจ้าแนวทาง2ตัวบนตรงๆบ่ต้องกลับเนาะจ้ะเหนือเมฆนีออนเนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวล่างเหนือเมฆนีออนเนาะจ้ะแอดมินก็เอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกรอบนึงเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทย2ตัวล่างงวดประจำวันที่1สิงหาคมซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวล่างตรงๆบ่ต้องกลับเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นก็ได้ให้25 29 20 85 89 57 28 62และ59เด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยชุด2ตัวที่เน้นให้ก็คือ29 57 85และ28เด้อจ้ะย้ำกันอีกรอบหนึ่งตัวเน้น2ตัวล่างก็คือ29 85 57และ28แอดมินเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วพี่น้องก็แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าผู้ใดแคปบ่เป็นก็จดเอาไว้เด้อจ้าเอาไว้เทียบตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดถามหามากก็มาเบิ่งเด้อจ้าผู้ใดถามหาแนวทาง เหนือเมฆนีออน2ตัวบนก็มาเบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของเก่งใหญ่เนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1สิงหาคมซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักห้า วิ่งหาเด้อจ้ะวิ่งงวดนี้วิ่งหาเพิ่นให้แนวทางตัวเด่นที่หลักห้าซึ่งก็มี53 54 56และ57เด้อพี่น้องเด้อ53 54 56และ57แนวทางเก่งใหญ่ มักกระจดไว้เด้อจ้า มาต่อกันที่แนวทางของ เลขปลดหนี้เนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทย3ตัวบนงวดประจำวันที่1สิงหาคมซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข158และ159เด้อพี่น้องเด้อชุด3ตัวบน158และ159ต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างเพิ่นก็ได้ให้มา3หางซึ่งก็คือ80 81และ82เด้อพี่น้องเด้อย้ำกันอีกรอบ2ตัวล่าง80 81และ82 3ตัวบน3ตัว2หางก็คือ158และ159เด้อจ้าแค่ไปเบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขุสุคนเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจะกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า